สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพากย์เสียง Stick Fighter นะฮะ ไปดูกันเลย ผมทำเองกับมือเลย กดติดตามกด subscribe ได้ เฮ้ย อะไรวะ ดาบ เออเฮ้ย ดาบวะ เอาลูกเตะไปกินหน่อยโล เล่นโลโอยถีบไว้เฮ้ยซุปเปอร์ไซยาบลูอือหืออึดอืมเล่นดาบ ดาบมันของฉันฮึดอ่ะซุปเปอร์ไซลาเลสนี่แต่งเองเลย มาดบาสุก้ายางยืดยุนี่หลบได้ นี่เอาเท้าไปกินก่อนแล้วกันเอาดาบมาดาบปิดฉาก สนับสนุนโดย ดาบแทงดาบ เอาบ๊ายบาย จบ